เฮ้ยเอามือไว้ทิ่มเลย
บอกเลยว่าถ้ามาเนี่ยถุงมือหนังแบบนี้ ยังมือชานะครับ
ไม่เห็นมีสีดำๆเลยนะถนนเส้นนั้นเนี่ย
ตอนนี้ก็ถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่อศรีนวลนะครับ แล้วก็จอดรถตรงนี้ ของผมก็ นี่แหละ 2-3 ชิ้นนะครับ พักสัก 20 นาทีนะครับ เราจะไปถนนคนเดินกันนะครับ ไปดู ถนนคนเดินจริงๆ คลิปที่แล้วเคยไปแล้วนะครับ มันอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะครับ ที่พักคราวที่แล้วอาจจะไกลกว่าตรงนี้สักหน่อย ตรงนี้จะใกล้กว่านะครับ ที่พักจะเป็นแนวออกวินเทจวินเทจนะครับ เจ้าของนี่เขาเล่นรถด้วยมีโฟล์กมีเวสป้านะครับ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นห้องกัน นโยบายที่นี่เขาให้ถอดรองเท้าไว้ชั้นล่าง โอเค ไปกันครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในห้องพักแล้วนะครับ ก็จะเป็น สไตล์แบบ เก่าๆผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าสไตล์อะไรนะ แบบนี้นะครับ บางส่วนก็เก่าจริง บางส่วนก็สร้างขึ้นมานะ อย่างผนัง แต่ดูในห้องน้ำนะครับ เขาเหมือนกับว่ามันเก่าจริง นี่คุณต้นเข้าอยู่นะฮะ เดี๋ยวมาดูใน ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นไม้ๆนะครับ แล้วก็ทาสีขาว หน้าต่างนี้ไม่รู้ว่าเก่าจริงหรือว่าทำให้เก่านะครับ เพิ่งไปสระผมมานะครับ ถ้า ดู ตะกี้นี้จะเห็นหัวเป็นเหลี่ยมๆนะครับ ตามหมวกกันน็อกเลยนะครับ เพิ่งไปสระผมมา ที่นี่เขาใช้แชมพู กาแฟ เหมือนเอากาแฟมาสระผมนะครับ เป็นกินกาแฟ ถ้าคนไม่ชอบก็เตรียมมาเองนะครับ หรืออาจจะเลือกที่พักที่ใหม่ก็ได้นะครับ ถ้าไม่ชอบ ก็ถ้าใครชอบสไตล์แบบนี้ก็ โอเคมาพักได้นะครับ ก็สะอาดดีนะครับ เพราะว่าเขาไม่ให้เอารองเท้าขึ้นมาข้างล่างมันก็จะมีชั้นเป็นช่องช่องช่องให้เอารองเท้าไว้ที่นั่นนะครับ โอเค เดี๋ยวสักหน่อยเราจะออกไปถนนคนเดินกันครับ ไปครับ วันนี้ก็อยู่ที่ร้านปู่สมเจ้าเก่านะก็สั่ง อาหารมื้อเย็นมากินเรียบร้อยนะครับ หลังจากออกจากที่นี่นะครับ เราจะไปที่ ถนนคนเดินนะครับของ น่านนะครับ แถวอยู่แถววัดภูมินทร์
ติดลิขสิทธิ์แน่มึงติดลิขสิทธิ์แน่
ไม่เป็นไรนิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ยติดแล้วติดแล้ว
เป็นไงบ้างครับวันนี้ขี่รถ
น่ารักครับมีแต่คนน่ารักน่ารักเยอะเลยครับ
อ๋อ
สาวภาคเหนือผมน่าจะมาตั้งนานแล้วนะครับ
ครับ
ไม่รู้ไปทำอะไรอยู่
พี่จุ๋มรู้ไหมครับช่องนี้
พี่จุ๋มคือใครครับ รับงานเมืองน่านครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ถนนคนเดิน ตอนนี้อยู่ที่ถนนคนเดินน่านนะครับก็รู้สึกว่า คนไม่แน่นเท่า รอบก่อนนะ รอบก่อนมาเขาจะมีแบบตรงกลางด้วย แล้วคนแน่นมากรอบนี้มีแต่ ร้านอาหารที่มันอยู่ข้างๆนะ
ข้าวไว้ไหนวะ
นี่ไง คือแล้วมันมีที่นั่งกินตรงนั้นอ่ะเป็นขันโตก ตรงนี้นะครับที่ผมมาคราวที่แล้วแล้วจะเป็นขันโตกให้นั่งเยอะๆนะฮะแต่ว่าตอนนี้เขา เหมือนกับย้ายไอ้ ร้านที่อยู่ตรงกลางข้างในฝั่งนี้นะครับเข้ามาขายตรงนี้แทนนะครับเหมือนกับว่า ไม่อยากให้คนนั่งเยอะหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมก็เห็นฝั่งตรงข้ามที่ เขาไปนั่งกันเยอะแยะเลยนะครับโซนนี้ก็จะขายพวก ผ้าพวกอะไรต่างๆนะ นั่งตรงนี้แหละ
อ๋อตัวนี้คือ
เนี่ย ไม่มันจะเป็นขันโตกแต่มันเต็มกูก็ได้มานั่งตรงหญ้าเนี่ยตรงนี้ที่ผมนั่งคราวที่แล้วนะครับอากาศไม่เย็นนะครับถ้าใครมาช่วงนี้แต่เมื่อเช้าออกจากเมืองเลยหนาวมาก ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวแล้วก็ inner เสื้อกาดมาด้วย แต่ตอนนี้โอเคเดินพอดีโอเคไม่หนาว
ฝั่งนู้นไหม
นี่ซื้อของไปฝากใครครับ
อ้าวชิบหายแล้วกู
คนไหน
ฮะ
คนไหน
ของ
ใส่เองใส่เอง
ใส่เองอ๋อ
เออ
อันนี้เปลี่ยนแนว
เออ
อ๋อ
ใส่เอง
เปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนว
มาถ่ายนี่เหอะเปลี่ยนเรื่องมาถ่ายนี่
เลย
โอ้โห
เรื่องความ
ไซส์ไหนดีต้น1กับ120
เอา120แล้วกัน
โอ้โหแม่งเอาต้องเอารถรุ่น
เออมันกินหลายคนมันกินหลายคน
ที่กูกิน เอาตัวนี้ครับ
ตอนนั้นเรากินตัวละ400ใช่ไหม
เออแม่งไม่หมด
สามคน
400
400ซื้ออยู่ทะเล
ตัวไม่ใช่แบบว่า2 โลกว่าเลยเหรอ
พี่ใหญ่กว่านี่มั้ง
เกินพี่
เออ
ใหญ่
กระดองเหรอ
หมึกไอ้นี่เลย
กระดอพี่
ตอนนี้ก็กลับมาที่พักแล้วนะครับที่พักก็จะมีที่นั่งให้ข้างหน้านะครับชื่อสีนวล ที่พักนะครับก็
เออแล้วกูจะซื้อโค้กซีโร่มาทำไมวะเนี่ย
ได้ หมึกย่างมา
ไม่ใช่โค้กโนซูก้า
แล้วก็มะม่วง
น้ำอ้อยมาแล้วไง
นะครับแล้วก็แคบหมู
กระแจไปกินพรุ่งนี้ดิ
ผมว่ากินน้ำอ้อยดีกว่าแล้วเก็บโค้กไว้
น้ำพริกหนุ่ม
ก็ได้ไหน
หมึกที่นี่เป็นไงครับคุณต้น
ยังไม่ชิม
ผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ยังไม่ชิมนะครับ
หมึกที่ทะเลไม่กินครับ
เอาไหมเอาก็ได้
มากินที่ จังหวัดน่านยอดไอ้ดี
จังหวัดน่านมีไอ้ เขาเรียกว่าอะไรสมุนไพรอย่างหนึ่งใช่ไหมที่ชื่อ มะแขวนใช่ไหม
มะแขวนไม่ใช่ขนมไทยเป็น
มะแขวน สมุนไพร
อ๋อสมุนไพร
นะ
ไม่แก่แล้ว ได้ยินเป็นขนมไทย
สมุนไพรนะครับ ชื่อมะแขวนนะครับ มันจะคล้ายๆกับ หม่าล่าใช่ไหมแต่มัน
พริกประมาณพริกเหรอมั้ง
ชาๆ
รสชาติแบบออก
มันจะออกชาๆมันจะ ไม่ได้รู้สึกเผ็ดนะแต่รู้สึกชาๆนะ
มันเป็นเหมือนยาชาป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่กินแล้วปากมันชา
เอาไว้ทาที่กระถวยได้ใช่ไหม
ๆต้องเซ็นเซอร์อีกแล้ว
จะได้เล่นกลไง ใช่
โอเคครับมากิน
เนี่ยครับตัวตนของคุณอาร์ตครับ
หมึกกัน ตัวตนของ ช่างภาพที่ หยิ่ง
มือหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่ง
ที่หยิ่งที่สุดในนครพนม
หยิ่งที่สุด
มือหนึ่งครับถือกล้องอีกมือหนึ่งไม่บอก
อันนี้กินกับอะไรครับ
ไม่ใช่ครับ ตลกละแดกได้
โอเคมาครับมาครับกินหมึกย่างกัน
พอละ
อันนี้
แซ่บ
อร่อยนะครับแคบหมู
ครับ
ก็โฆษณาให้แล้วกันนะครับ วิลัส ของฝากเมืองน่าน
สปอนเซอร์เข้าด่วน
ครับ
จะได้แวะมาน่านอีกรอบ
น้ำพริกหนุ่มก็โอเคหมึกก็โอเคอันนี้เป็นหมึกอะไรนะครับ
สปอนเซอร์อะไรกูขอชิมยังไม่ให้กูชิมเลย ขายซะด้วยขาย
เมื่อไหร่บอกหน่อยดิ
เยี่ย หมึกอะไรครับหมึกอะไร
ผู้เชี่ยวชาญ
หมึกข้วยครับ
กล้วยกล้วยกล้วย
กล้วย
พูดว่าชัด หมึกข้วยครับ
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
บานาน่าหมึก
สควิชสควิช
squish
มาจากหน้าแน่
เค็มๆอร่อยดีครับ
ๆเมืองช้างต้องกินน้ำอ้อยเกี่ยวไหมวะ
อันนี้น้ำอ้อยเมืองน่าน
น่านนี่เมืองช้าง
ไม่ใช่เลย สุรินทร์นี่
สวัสดีเช้าวันที่2ของการเดินทางนะครับ วันที่1ปี 2564 นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องพักนะครับใน จังหวัดน่านนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยจะลงไป กินมื้อเช้านะครับ มื้อเช้าที่นี่จะเป็น ข้าวต้มปลานะครับ บรรยากาศห้องพักประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นเก่าจริงหรือว่าเขาทำเพิ่มนะ เหมือนนอนในโกดังอะไรสักอย่าง ดูอิฐตัวนี้เหมือนกับเขาตั้งใจก่อให้มันไม่เสมอกันนะครับ หน้าต่างไม่รู้เก่าจริงหรือว่า หาซื้อไม้เก่าอะไรเก่ามานะครับ เตียงก็เหมือนเตียงเก่า เจ้าของเขามาไม่ว่าเตียงเก่า <laughs> นี่ก็ดูข่าวที่เขา เอากุ้งมาขายนะครับ แล้วก็ฝั่ง รัฐบาลป่าวะเรียกอย่างนี้วะ
เราไม่ยุ่งการเมืองเดี๋ยวเขียนดูเขียนไหน
ฝั่ง อันนี้ตามข่าวนะ ดูตามข่าวนะครับ ไม่ได้อะไรเกี่ยวกับการเมืองนะ เขายื้อแย่งพื้นที่กันอยู่นะครับ โอเค เราไปกินข้าวต้มปลาดีกว่าครับ เช็คลมยางนะครับ วันนี้เอาเครื่อง เติมลมมาด้วยนะครับ เช็คดูว่าเหลือเท่า 33 อากาศเย็นนะครับ 33 36 จริงๆต้องเติม 36 แต่ว่าเสียงจะค่อนข้างดังหน่อยแต่ไม่นานแป๊บเดียวนะ หวังว่าคงไม่รบกวนเท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็ คุณต้นจะขันสปริงนะครับ ให้มันแข็งขึ้นอีกนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนใส่ของ Öhlins มาแล้วนะครับ ก็ตั้ง rebound นะครับ แล้วก็ preload มาระดับหนึ่งนะครับ ก็ขี่ไปแล้วรู้สึกว่ามันยังอ่อนอยู่นิดนึงก็เลยขันให้มันแข็งขึ้นนะครับ เราก็ไม่มีความรู้ด้านการ set preload เท่าไหร่นะครับ มันก็เลยต้อง ขี่ลองอาการแล้วค่อยขันไปจริงๆมันมีสูตรเซตของมันนะครับ ตามน้ำหนักตาม ระยะยุบต่างๆนะ ครับ
อะไร
อันนี้เป็นข้าวต้มปลานะใส่มาในนี้
ใส่น้ำซุปทางนู้น
หม้อกดน้ำอัญชันใส่เลย
น้ำนี้
กดน้ำนี่ฟ้าใส่ถึงอร่อยเลย
กูเชื่อจริงนี่ฮาเลยนะ
เอาไอ้ของพี่อาร์ตอยู่ไหนเดี๋ยวจะมากดให้
ของพี่อาร์ตกินข้าวกับปลาเฉยๆไม่ต้องใส่น้ำ
ข้างในมันก็จะ
ข้างในก็จะเป็น
เป็นข้าว
เติม
ข้าว
กับปลาแล้วก็ใส่น้ำซุปนะฮะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวขอจัดการก่อนแล้วกันนะ วันนี้นัดกันจริงๆออก
อะไร
7:30 นะครับกินข้าวอะไรเสร็จ
ไม่แบบว่า ไปโรงแรมแล้วแบบจะแบบว่า
ปรากฏว่า
มันสนุกไงเราไปเที่ยวอะไรใช่ไหม
8 โมงแล้วเพิ่งได้กินข้าวนะ
อยากไปโรงแรม
เป็นข้าวต้มปลานะครับวันนี้
หลายวันละ เออ ส่งรูปมาให้ดูตอนเช้าเขาไปแคมป์กันเมื่อคืนนะเมียผมไปเขาน์ดาวน์แคมป์
นี่คำเดียวเลย
ถ้าคนไม่เคยกินก็เมาเลยเนาะ ลองเอาให้ซ่ากิน
ระดับต่ำแล้วรอ หักนะครับโค้งหักขึ้นนะครับ นะครับอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติดอยภูคานะครับอยู่ทางขึ้น ก็ทางขึ้นมาอากาศเย็นนะครับวันนี้ ข้างล่างไม่เย็น เท่าไหร่แต่ข้างบนเนี่ยหนาวนะครับ บอกเลยว่าถ้ามาเนี่ยถุงมือหนังแบบนี้ ยังมือชานะครับก็ ลองหา เสื้อ inner ที่มันปรับอุณหภูมิสักหน่อยมาใส่นะครับถุงมือแบบนี้เอาไม่อยู่นะครับ ถ้ามี heat grip จะดีมากรถบางคันนะครับที่มาด้วยกันมี heat grip แต่เอาออก นะฮะ เพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันนะ อากาศดีนะเดี๋ยววันนี้เราจะไปกินข้าวเที่ยงที่สปันนะครับ
แกะตรงไหนฮะ
อ้าว
แกะติดหน้ารถ อ้าวไม่ใช่ครับ อ๋อหนึ่งสีหงไทย
ไม่มี มาด้วยกันผ่าน ก็ตอนนี้เราจะขึ้น อุทยานระวังรถครับสีน่านนะครับก็วันนี้ขึ้นไม่เสีย ค่าอะไรนะครับแต่ว่าต้องไปวัดอุณหภูมิแล้วก็เอาตัวนี้ติดหน้ารถนะครับว่าเราผ่านการ วัดอุณหภูมิแล้วนะครับ ครับ ผมกินมา8 เม็ด เนินหลังเต่าหลังเต่านะครับหลังเต่านะครับ บริการอาหาร น่าจะใช่อ่ะแต่ตรงเมื่อกี้น่าจะไม่วัน ตรงมอไซค์เขาจอด ตอนนี้ผมอยู่ในอุทยานแห่งชาติศรีน่านนะครับ มาวันนี้นะครับ วันที่1 มกราก็เป็น วันหยุดนะครับ ได้เข้าฟรี ก็รถค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทางเข้ามาจะมีกางเต็นท์กางอะไรนะครับ หรือว่าไปทางซ้ายทางนี้นะครับ ก็จะมีลานกางเต็นท์มีบ้านพักเหมือนกันนะครับ ส่วนตอนนี้เป็นบ้านพักเจ้าหน้าที่นะ อยู่ด้านบน เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวิว ที่นี่จะเป็นยังไงฮะ เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน คราวที่แล้วนะครับ มา ช่วงปลายฝน ก็จอดรถถ่ายแค่ป้ายด้านล่าง รอบนี้เลยลองขึ้นมาดูนะครับ ผมเอาไม้ ต่อ GoPro ยาวมา แต่ดันไอ้ น็อตยึดกับกล้อง GoPro มันหลุดหายไปก็เลย ไม่ได้ถ่ายมุมสูงๆเลยนะฮะ นี่ก็เป็นวิว ไม่รู้ฝั่งประเทศอะไรเนี่ย ยังอยู่ไทยอยู่หรือเปล่าเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเขาหัวโล้นซะมากแล้ว เดี๋ยวเราไปถนนเส้นนั้นกันไหมครับ ขึ้นไปตามสันสีแดงๆ
ไอ้แดงๆอะเหรอ มันคือถนนอะไร
ปั่นขึ้นไป ไม่รู้เหมือนกัน
ไปจริงไหมเนี่ย กูไปนะเนี่ย
<laughs> พี่อาร์ตเริ่มน่าจะ หน้าตาไปละ ไม่ไปละ
อาริโซนาหรือเปล่านะ
ถนนแดงเส้นนั้นขึ้นสันเขา
ไม่เห็นมีสีดำๆเลยนะถนนเส้นนั้นเนี่ย
น่าจะเป็นทางที่เขาขึ้นไปทำไร่ ที่มันเป็นเขาหัวโล้นตอนนี้
น่าไปเนาะ ถ้าแบบว่าเป็น
ต้องมี CRF อะไรแบบนี้ปั่น
CRF อาจจะยังไม่พอ ต้องเปลี่ยนยางก่อน
ครับผม ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เขามา แคมปิ้งกันนะครับ กินเลนยังวะ มองอีกทางหนึ่งปะ ข้างบนก็มีจุด กางเต็นท์อีก จุดนะครับ จุดนี้น่าจะบรรยากาศดีกว่าข้างล่างนะผมว่า มันดูโล่งๆโปร่งๆอยู่ข้างล่างมันต้นไม้ มันมีทางเดียวนี่เหรอพี่ อ่า ดูแล้วมัน เหมือนไม่ชัน เราจะกินข้าวไหม ดูสภาพ เอาไงพี่อาร์ต ข้างล่าง เดี๋ยวถามพี่เขาก็ได้ พี่ครับ ถ้าจะไปสะพานตรงนั้นไปทางไหนครับ
ปล่อยมาปล่อยมาผ่านหน้าโรงเรียนนะ20 เมตรเลี้ยวขวาลงไปครับผมมันจะมีแยกอยู่ตรงนั้นนะ
ครับครับขอบคุณครับ แต่ไม่ใช่ไอ้สะพาน ตรงที่เราจอดรถติดนะเพราะดูในแมปแล้วมันตัน สะพานมันสั้นๆนะ อ่า เดี๋ยวต้องขึ้นไปวัดเหรอ สะปันเขาก็มาดูนี่แหละพี่ วิว แบบนี้แหละ แถวแถว ตรงโค้งก่อนขึ้น ไปไม่ได้ คันนี้มันกินมาเยอะอะ อันตรายนะ เดี๋ยวให้ถ้ามันขยับสักหน่อยอะเราจะไปได้ เนี่ยดีแม็กเนี่ย โอ้ระวังไหล มันจะไหลพี่เกียร์กระปุก มีการบูลลี่คนขับเกียร์กระปุกอีกผมไม่รู้เหรอรถที่ฮาวเกียร์กระปุก ตอนนี้ผมอยู่ในหมู่บ้านสปันนะครับ ทัวร์